ไปไหนกันฮะไปเที่ยวไหนกันเอากินใหญ่เลยเอาเอาหิวเหรอเอากินใหญ่เลย กินใหญ่เลย
หิวเหรอ
หิวเหรอ
อยากกินเลย
เป็นไงล่ะ เหนื่อยไหม
อะไรอะไร
เหนื่อยไหมอะโอ้ยดู ไม่ต้องพายเรือเลยอะ ดูเขาไปเอง
เออ ไม่เอา เออ
กินใหญ่เลย กินใหญ่เลยดูสิ
เจ๊ยอดไปดูมันนู่นไปดูมันยกขาด้วยนะ เดี๋ยวมันกัดกัด
เออกินน้ำกินน้ำกินใหญ่เลยอะ
ยกได้ทีเนี่ย
ยายแบ๊ยายแบ๊ดูยกขา
อืม
ยก
เดี๋ยวห่านมันเห็นกระโปรงสวย มันกินอะไรอะ
มันกินกินใบไม้
นี่แหละ กิน
มันหิวอะสิ
กินอะไรนี่แหละห่าน
ที่มัน
ห่านมันหิวลูก
กินกินแต่ผักกินแต่นี่ก็เลย
กินไหม
ก็เลยต้องมีอายุยืนยาว นี่ ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ กินแต่ใบ
กินใหญ่เลย
มันไม่กินอันนี้เหรอ
เออไม่กินกินให้มันมาถึงก่อน
ดูให้มันไปด้วยหนึ่งให้มันสอง
เฮ้ยอย่าเปิดก่อนพ่อไม่เอา
ให้มัน
มันมาแล้วมันมา
ไปเลยไปเดินเดินมา
อย่าอย่าเด็ดใบนั้นหรอกไม่กินอย่าอย่าเด็ดใบนั้นเขาไม่กินเขาไม่กิน
มากินไหม
ใบนั้นมันมียาง อย่าเด็ดลงให้มาให้อ่านไม่เอา
กินมาโป
เอ้ยไม่เอา จะไปไหน
โปไปเจอแต่ปะปะเวเวละเตะลูกอะไรเปียกไปขอดูด้วยขอดูด้วยอุ้ยมาต่อย มันเสียงมันเป็นแบบนั้นนะมันเสียงมันเป็นแบบนั้นนะ
bye bye ไปละ bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้ว bye bye
มันไม่มาทางนี้แล้วพี่อิง
bye bye
ฮะ ทำไมอะ
เล่นน้ำแล้วตอนนี้เล่นน้ำแล้ว
ผมไม่เล่นน้ำผมมาปก
อ่าเล่นน้ำโชว์แล้ว
เล่นน้ำโชว์แล้ว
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 นับสินับสิมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าตัวเลยเหรอลองนับอีกทีที่ให้นับให้นับให้ให้โอกาสใหม่นับอีกทีที่กี่ตัว
นางตัวนี้มา
อ่า อ่า
นี่มาหาเราเฮ้ยเขาเล่นน้ำให้เราอะ
อ่า อ่าเอานับสิมีกี่ตัว
โอ้เขาปัดได้แบบเนี้ย
อ่ะดูเขาเล่นเล่นน้ำใหญ่เลยดูสินั่นน่ะ
เขาปัดน้ำแบบเนี้ย
เนี่ยเขาดำน้ำเขาหาอะไรกินใต้น้ำนั่นน่ะนั่นน่ะ หาไม่มีอีกแล้วเนี่ยอ่าบรรยากาศอย่างนี้ระวังอย่างใจชะโงกไปเดี๋ยวตก อืม
โอ้เขาตัวนั้นเขาเอาปัดหน้าแบบเนี้ย
อืมอืม
เนี่ย ปัดได้อีกรอบปัดได้อีกรอบ
อืม
สีขาวปัดได้อีกรอบ
อ
ปัดืได้อีกรอบ
ม แต่หน้าอีกรอบ อ่าอ่าอ่าเย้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 เออ
ปัดได้อีกรอบปัดได้อีกรอบเฮ้ยดูนะเขาปัดแบบเนี้ย
อืมไปละ ไปแล้ว
ปัดอีกรอบจะปัดเดียวอะ
อย่าอย่าอย่าเอาใบไม้ลงไปต่อ
อันนี้อะไรอะจะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบายบาย
โชคดีนะห่าน
โชคดีนะคะ
ว่าแต่ตอน